อัคคิหุตังมุขายัญญา สาวิติฉันทโสมุขัง ราชามุขังมนุสานัง นทีนังสาคโรมุขัง นักขัตตานังมุขังจันโท อาทิโจตปะตังทุกขัง บุญยมากังขมานานังสังโฆเวยะชะตังมุขัง ขอเจริญธรรมอำนวยพร คุณวรพันธ์จิระเจริญยิ่ง คุณ โยมจิราพร คุณแม็กซ์ศุภสิทธิ์ และภัสลาในนามสกุลจิระเจริญยิ่ง เหลือเวลาอยู่อีก สามสิบห้านาทีจะได้กระทำภารกิจฉันภัตตาหารเพลฉลองศรัทธา ของคุณวรพันธ์ คุณจิราพร คุณแม็กซ์และคุณภัสราในนามสกุลจิระเจริญยิ่งนี้ ตุริตะตุริตังรีบอยู่ แต่ว่าไปเสียเวลากับเรื่องของเทคนิคมากไป ตามพุทธคาถาบาลีที่ยกขึ้นไว้เป็นนิเขบทเบื้องต้นนั้น ไม่ได้แปลให้ครบอยู่ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงคราวที่ไปแสดงธรรมในครั้งนั้น ก็น่าจะแปลให้ได้ครบทั้ง สี่บาทเป็นหนึ่งพระคาถาเลย มีความแปลออกมาว่าการบูชาไฟหรือการบวงสรวงบูชาด้วยไฟ เป็นประมุขหรือเป็นยอดแห่งการบูชาทั้งหลาย อันนี้เป็นของฝ่ายพราหมณ์โดยเฉพาะ บรรดาฉันทั้งหลายเรียกว่าฉันทศาสตร์ สาวิติฉัน หรือสา วิตรีฉันในภาษาสันสกฤต เป็นยอดเป็นประมุข แห่งฉันทศาสตร์ แห่งฉันทรัฐทั้งหลายที่จะมาเอ่ยให้ฟังว่า แบ่งออกมาเป็นวรรคละแปดคำ สามวรรคก็เป็นยี่สิบสี่คำ ก็มาตรงกันกับคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ รวมแล้วก็ได้ยี่สิบสี่คำตามที่เคยนับให้ดูแล้วอยู่ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ต่อมาก็แปลว่า พระราชาเป็นประมุข คือเป็นยอดแห่งชนทั้งหลายแห่งมนุษย์ทั้งหลาย พระราชาเป็นประมุขของมนุษย์ทั้งหลาย พระราชาก็เป็นยอด เรียกว่าเป็นจอมชนของมนุษย์ ห้วงสาครคือมหาสมุทรก็เป็นประมุขของ แม่น้ำทั้งหลาย หรือสายน้ำทั้งหลายนะปิงวังยมน่าน ที่ไหลลงไปสู่ มหาสมุทร มหาสมุทร ทางแอตแลนติกใต้ก็ถือว่าเป็นประมุขของสายน้ำ แม่น้ำทั้งหลายแม้แต่แม่น้ำเจ้าพระยา มหาสมุทรก็เป็นประมุขของสายน้ำแม่น้ำทั้งหลาย ที่ไม่ได้แปลค้างเอาไว้นั่นก็คือ พระจันทร์เป็นประมุขของนักษัตรดาราทั้งหลาย พระจันทร์เป็นประมุข ของนักษัตรคือของดวงดาวทั้งหลาย และต่อมาก็เป็นพระอาทิตย์ เป็นประมุขแห่งความร้อนทั้งหลาย ตปตังเนี่ย ในบรรดาความร้อนทั้งหลาย พระอาทิตย์ถือว่าเป็นประมุขแห่งความร้อน ก็คงไม่มีอะไร ร้อนเท่ากันกับดวงอาทิตย์อยู่แล้วนะ ดวงอาทิตย์หากว่าอยู่ในช่วงเที่ยงวันนะ เขาก็ห้ามเงยหน้าขึ้นไปสบตากับ ดวงอาทิตย์เพราะว่ามันจะทำให้เราตาบอดได้นะอานุภาพของแสงดวงอาทิตย์ถึงขนาดนั้นเลยทีเดียว คือมีอานุภาพมีแสงที่เจิดจ้ามากแล้วก็ร้อนแรงมากนะ ถ้าเข้าไปใกล้ดวงอาทิตย์นะไม่เท่าไหร่ละ ไม่เป็นจุนทันที อันนี้คือความแปลที่ค้างเอาไว้ และสุดท้ายก็คือ พระสงฆ์แลเป็นประมุขของผู้ที่ปรารถนาซึ่งบุญ ที่ทำการบูชาอยู่ คือเมื่อต้องการ ที่แม้จะเป็นการบูชา เช่นบูชาอะไรก็ตามก็บูชาสงฆ์เนี่ย ด้วยการไปทำบุญถวายทานเป็นการบูชาพระสงฆ์ ซึ่งถือว่าเป็นอาเนยบุคคลผู้ควรแก่การ รับสิ่งของที่เขานำมาต้อนรับเรียกว่าควรแก่การบูชานั่นเอง เรียกว่าอาริยบุคคลพระสงฆ์ เป็นอริยสงฆ์ก็คือ พระโสดาบันพระสกทาคามีพระนาคามีพระอรหันต์ที่เป็นทักขิณบุคคลเนี่ย เป็นยอด แห่ง ผู้ที่ต้องการปรารถนาซึ่งบุญเป็นยอดแห่งการบูชาสักการะ ที่ประสงค์จะเอาบุญเอากุศล ของสาธุชนมนุษย์ทั้งหลาย อันนี้คือความแปลที่ขยายความให้ฟังอีกสักนิดหนึ่ง ในวันนี้คุณแม็กสุภสิทธิ์ <laughs> สั่งอาหารมายกหนักเลย โอ้ แม็กสั่งมาเยอะเลย พระอาจารย์คงจะต้องตั้งกล้องแสดงธรรมอนุโมกถายถาสัพพีให้ศีลให้พรสักหน่อยแล้วล่ะ แม็กเขาก็ตอบมาว่า อนุโมทนาสาธุสาธุครับพระอาจารย์ แต่ว่าเวลาก็ล่วงมาพอสมควรเลย เมื่อเช้านี้หลังจากที่ได้รับการส่งข่าวจากแม็ก ว่าอาหารจะมาถึงในเวลา สิบโมงครึ่ง กลายเป็นว่าอาหารก็มาเร็วกว่าปกติในเวลา สิบโมงสิบนาที ก็ได้เขียนข้อความสนทนากันกับคุณแม็กอยู่สักเล็กน้อยนะ มีข้อความที่เขียนเอาไว้ถึงคุณแม็กตอนหนึ่งนะ ก็น่าจะอ่านให้ฟังสักนิดนึงนะ วันนี้คือเมื่อวานเนี้ยเป็นวันพระ พระอาจารย์ตั้งใจว่าจะไปสักการะพระเขี้ยวแก้วเป็นรอบที่สิบเอ็ด แต่ว่าเหนื่อยมากไปจึงไม่ไหว เพราะเมื่อวานนี้ก็ทำงาน ทั้งแสดงธรรมตัดต่อคลิปวิดีโอ แล้วก็เมื่อวันก่อนก็เขียนบทความยาว กระทั่งลงไปนอนหอบเหนื่อยทั้งคืน ของเมื่อ เมื่อคืน ไปนอนหอบเหนื่อยทั้งคืนเลย ก็ไม่ไหวว่าจะไปสักการะพระเขี้ยวแก้ว ไม่ไหวซะละ พอลงไปชั้นล่างหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชาเดินไปขยับพระเขี้ยวแก้ว ที่เป็นรูปภาพนั้นสักหน่อยมีอยู่สองภาพคือภาพตรงนี้กับภาพตรงโน้น ไปขยับ พระเขี้ยวแก้วที่เป็นรูปภาพนั้นสักหน่อย ก็ได้กลิ่นหอมเหมือนกับอยู่ที่พระเจดีย์ประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วนั้นเลยประหนึ่งว่าเทวดารู้ใจว่า เราเหนื่อยไปไม่ได้ก็เลยทำให้รู้ว่า พระเขี้ยวแก้วเสด็จมาให้ได้รับรู้แล้วอยู่ที่โต๊ะหมู่บูชา ชั้นล่างนั้น ก็คิดอยู่ว่าถ้าเข้าไปเข้าห้องน้ำเนี่ยคือตอนนั้นแต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อยเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำอาบน้ำคิดอยู่ว่าถ้าไปอาบน้ำสงน้ำกลับมาแล้วกลิ่นก็จะหายไป พอไป สงน้ำแล้วกลับออกมาใหม่ กลิ่นก็หายไปแล้ว มีได้ให้รู้ว่าเสด็จไป เสด็จกลับไปประดิษฐานอยู่ที่ พระเจดีย์นั้นเหมือนเดิมแล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ อาจจะเกินไปจากความรู้สึกของใครบางคนที่สัมผัสไม่ได้นะ ก็อาจจะกล่าวว่าเอ๊ะกลิ่นธูปหอมกำยานน้ำหอมน้ำหอมหอมเย็นๆมาอยู่ตรงนี้ก็เพราะว่าท่านมีอะไรหอมอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ ที่จริงไม่ใช่นะมา สูดดมในตอนใหม่ก็ไม่มีละ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้แก่อาตมาภาพนี่เองเมื่อ ได้ มี กลิ่นธูปหอมกำยานน้ำน้ำหอมนะบางๆแม้นเหมือนอยู่ที่พระเจดีย์นั่นแหละ แม่เขาก็ยินดีนะที่ได้ฟังข้อความเช่นนี้ซึ่งถือว่าเป็นข้อความที่เป็นมงคลเป็นกุศล แล้วก็เป็นความประทับใจปิติโสมนัสเบิกบานใจทำให้เราเนี่ยมีแรงกำลังที่จะทำหน้าที่ในทางพระศาสนานี้ต่อไปอย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยไม่ล้า ที่ได้ยก พุทธคาถานี้ขึ้นมากล่าวให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งก็เพราะที่จะอธิบายถึงเรื่องของการทำบุญทำกุศล ที่ให้ไว้ในแก่ พระสงฆ์แม้เป็นสมมติสงฆ์ของเรานี่ก็ตาม ว่าพระสงฆ์นั้นท่านก็ถือว่าเป็นประมุขของผู้ที่ต้องการปรารถนาบุญมาทำบุญถวายทาน ถ้าพระสงฆ์ที่จะได้บุญมากได้อานิสงส์ มากมายก็ควรที่จะมาทำบุญกับพระสงฆ์ อันนี้ก็ไม่ใช่หมายความว่าเป็นการพูดเข้าข้างตนเอง แต่ก็ตรงตามความเป็นจริงว่าถ้า ผู้นั้นที่รับทานของเราเป็นผู้มีศีลมากกว่ากว่าเรานะ พระสงฆ์ท่านก็มีศีลอยู่ถึงเท่าไหร่ล่ะสองร้อยยี่สิบก็อาจจะรักษาได้ไม่ครบ กระพร่องกระแพร่งไปบ้างเป็นบางข้อ แต่ก็ยังมากกว่าฆราวาสญาติโยม ที่ศีลแม้เพียงห้าข้อก็ยังกระพร่องกระแพร่งอยู่ใช่ไหม ศีลของพระมีถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อไม่ว่าจะกระพร่องกระแพร่งไปบ้างนะ ตีให้ขาดไปถึงหนึ่งร้อยข้อก็ยังเหลืออยู่ตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะอย่างไรศีลของพระสงฆ์ก็มากอยู่แล้วและที่สำคัญคือมาอยู่ในร่มผ้ากาโสพัทที่เป็นธงชัยของพระอรหันต์ แม้เป็นสมบัติสงฆ์ก็เชื่อว่าจะทำบุญอานิสงส์ให้เกิดขึ้นแก่ ญาติโยมผู้ที่มาทำบุญถวายทาน ประเคนข้าวของอาหารให้แก่ให้แก่ท่านอย่างเช่นวันนี้ถ้าอาตมาได้ฉลองศรัทธาฉันแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นบุญกุศลเกิดขึ้นแก่คุณวรพันธ์ โยมจิรพร แม็กและภัสราในนามสกุลจิระเจริญยิ่ง ก็เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะนะก็ไม่ใช่ว่าเป็นการเข้าใจเข้าข้างตนเองหรอก ทีนี้อยากจะพูดอยู่ในประเด็นหนึ่งนะ ความสุขของฆราวาสเนี่ยความสุขของฆราวาสเนี่ยมาจากอะไรหนึ่งความสุขจากการมีทรัพย์สองความสุขจากการที่ได้ใช้สอยทรัพย์ สามความสุขจากการที่ไม่มีหนี้เห็นไหม ในเรื่องของโลเกเนี่ยความเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกนะ ความสุขจากการที่ไม่มีหนี้ และความสุขจากการที่ได้ประกอบสัมมาชีวะอย่างถูกต้องอันนี้เป็นความสุขของฆราวาส ทีนี้ความสุขของฆราวาสเมื่อ ได้ปัจจัยเงินทองมาแล้วได้ทรัพย์มาแล้ว ก็จะมีความสุขในการใช้สอยทรัพย์นั้น ทีนี้เราจะใช้สอยทรัพย์นั้นไปอย่างไรประมาณว่าให้ได้ประสิทธิผลมากที่สุด ในโภคาทิยะ ทั้งห้าประการเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ได้จำแนกเอาไว้ ในเบื้องแรกเลยที่บุรุษไปแสวงหาได้ทรัพย์มา ก็ควรที่จะนำมาเลี้ยงดูตนเองก่อน คือตนเนี่ยก็จะต้องรอดก่อนนะฮะ ตนรอดแล้วจึงจะไปช่วยให้คนอื่นรอดได้นะ ท่านก็ผูกเป็นคำพูดที่อาตมาก็จำเอาไว้ได้ตั้งแต่เป็นเด็กอยู่ที่บ้านจำไก่โน่นแหละว่า สองเอาไปใช้หนี้เก่า สามเอาไปทำทุน สี่เอาไปเททิ้งแล้วห้าเอาไปฝังไว้ เททิ้งนี่หมายถึงว่าเทลง แม่น้ำเลยนะส่วนเอาไปฝังไว้นะก็หมายถึงว่าเอาไปฝังไว้ในแผ่นดิน ในความหมายในตัวนี้ก็คือ เอาเงินไปทำบุญฝังไว้ในพระพุทธศาสนา ที่มีคำพูดทางภาษาอีสานว่า อยากกินเขา ให้ไปปลูกที่พระลานหิน อยากมีศีลให้ฆ่าพ่อตีแม่ มีคำพูดว่าถ้าอยากกินข้าวก็ให้ไปปลูกไว้ที่พระลานหิน พระลานหินในที่นี้ก็หมายถึงว่าเป็น ลานหินของพระพุทธศาสนา คือเอาข้าวไปปลูกไปที่พระลานหินข้าวมันจะงอกขึ้นมาได้อย่างไรใช่ไหม แต่ที่ท่านเปรียบเปรยนั้นก็หมายถึงว่าพระลานหินก็เหมือนกันกับเป็นเนื้อนาบุญ เมื่อเราเอาเงินทองไปทำบุญ เอาบุญของเราไปไว้ที่ พระลานหินเนื้อนาบุญที่เป็นพระสงฆ์เนี่ย เมล็ดข้าวคือบุญของเราก็จะผลิงอกขึ้นมาได้ในภายหลัง อันนี้เรียกว่า เอาข้าวไปปลูกไว้ที่พระลานหินก็คือใน เนื้อนาที่เป็นเขตของพระสงฆ์ของพระพุทธศาสนานี่เอง มีการจำแนกออกมาก็คือว่าในเบื้องแรกก็ออกมารักษาในเบื้องแรกออกมาเลี้ยงตัวเองก่อนเอาตัวเองให้รอดก่อนนะ เมื่อตัวเองรอดแล้วก็ไปใช้หนี้ก็หมายถึงว่าไปทดแทนบุญคุณของผู้ที่เป็นบิดามารดา ซึ่งเคยมีบุปการะเลี้ยงดูเรามา ท่านถือว่าเป็น ผู้ที่มีหนี้ต่อเราเป็นหนี้ศักดิ์สิทธิ์นะจะต้องไปทำการทดแทนปฏิการะด้วยการนำปัจจัยเงินทองนั้นไปซื้อข้าวของอาหารมาเลี้ยงดูท่านให้ท่านมีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างมีความสุข ใน ข้อที่สามเอาไปลงทุนก็หมายถึงว่าเอาไปเลี้ยงดูบุตรธิดา เอาไปเลี้ยงดูบุตรธิดาที่เป็นของตนเมื่อบุตรธิดาเติบโตขึ้นมาแล้ว เขามีที่การงานทำได้ดีเนี่ยเขาก็จะกลับมาเลี้ยงดูเรามันก็หมายถึงว่าเราก็เอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนไว้กันกับบุตรธิดาของเรานั่นเองเมื่อเขาโตขึ้นมาในภายหลัง ที่เขาบอกว่าเลี้ยงลูกปลูกโพเมื่อโตก็จะได้พึ่งพิงก็คือในความหมายนี้ ข้อที่สี่ก็หมายถึงว่าเอาไปเททิ้งนะ เอาไปเลี้ยงดูมิตรสหายบ้างนะ เอาไปให้แก่ทาสกรรมกรอย่างนี้เป็นต้นก็อยู่ในข่ายที่ว่าเอาไปเททิ้งคือไม่ได้หวังหวังผลอะไรจากการที่เราเอาไป เลี้ยงดูปูเสื่อมิตรสหายของเราเวลาที่มิตรสหายของเรามาที่บ้านก็ดีหรือว่าพากันออกนอกพื้นที่ไป กินเลี้ยงกันในที่ใดก็ดี ในรามเป็นต้นเนี่ย อันนี้ก็เรียกว่าเอาไปเททิ้งคือไม่ได้หวังผลอะไรกันกับมิตรสหายเหล่านั้น โดยส่วนมากแล้วก็เป็น เพื่อนที่เรียกว่าเพื่อนกินมากกว่าใช่ไหมเป็นเพื่อนกินเป็นเพื่อนเที่ยวนะ ถ้าเป็นเพื่อนกินเราก็เลี้ยงตอบแทนกันและกันในทำนองนี้นี่แหละ ก็เรียกว่าเอาไปเททิ้งไม่หวังผลอะไรจากเพื่อนของเราที่เป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวนั้นนะ และสุดท้ายอันนี้คือข้อที่น่ายกย่องสรรเสริญของพระพุทธเจ้านะ แม้จะบอกว่าสมณพราหมณ์นั้นเป็นทิศเบื้องบน ทิศเบื้องหน้าคือบิดามารดาทิศเบื้องขวาคือ ครูอาจารย์ทิศเบื้องซ้ายคือบุตรธิดาเนี่ย อันนี้อาตมาอาจจะจำผิดได้ไม่ได้ไปเช็คข้อมูลนะแต่เชื่อว่าทิศเบื้องบนเนี่ยหมายถึงสมณพราหมณ์ สมณพราหมณ์เป็นทิศเบื้องบนก็จริงแต่เวลาที่ เราได้ทรัพย์เงินทองมาแล้วต้องการที่จะไปทำบุญเนี่ย ท่านกลับเรียงสมณพราหมณ์ที่เป็นทิศเบื้องบนนั้นอยู่สุดท้ายเลย อยู่ในลำดับที่ห้าเลย ก็หมายถึงว่าเราเอาเงินไปทำบุญกับสมณพราหมณ์ ที่เป็นทิศเบื้องบนนั้น ถ้าพระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าถ้าได้ปัจจัยเงินทองมาแล้ว ให้รีบไปทำบุญกับทิศเบื้องบนก่อนเลยคือสมณพราหมณ์หรือพระสงฆ์องค์เณรเนี่ย ก็เท่ากับว่าพระพุทธเจ้าก็เห็นแก่ตัวนะเนี่ย ตรัสแบบนี้ก็เท่ากับเห็นแก่ตัวตัดเข้าข้างตนเองเลย ไม่ใช่พระพุทธเจ้าจำแนกไว้เป็นลำดับสุดท้ายเลย แม้แต่ในจุลกรรมวิภังคสูตรนะ ข้อที่สิบก็เป็นข้อสุดท้ายนะถ้าผู้ปรารถนาที่จะมี โภคะ ข้าวน้ำอาหารเครื่องนุ่งห่มเนี่ย ก็ให้ไปถวายข้าวและน้ำแก่ สมณพราหมณ์ อาหารเครื่องนุ่งห่มก็เอาไปถวายแก่สมณพราหมณ์ไปทำบุญกับสมณพราหมณ์ ก็จะได้ผลคือ เมื่อเกิดในภายภาคหน้าก็จะเป็นผู้สมบูรณ์ไปด้วยข้าวและน้ำ เครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆพระองค์ก็เรียงไว้ในลำดับสุดท้ายคือลำดับที่สิบหรือว่าใน โภคาทิยะการถือเอาซึ่งโภคะเนี่ยก็อยู่ไว้ในลำดับที่ห้าลำดับสุดท้ายเลยนะอันนี้ก็ทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งว่า แม้ว่าพระสงฆ์จะเป็นยอดแห่งผู้ที่ต้องการปรารถนาซึ่งบุญทำบุญถวายทานทำการบูชาอยู่เนี่ย แต่ก็เรียงมาอยู่ในลำดับสุดท้ายที่เราเมื่อได้ทรัพย์มาแล้วเนี่ย ก็ต้องไปเลี้ยงดูตนเองไปเลี้ยงดูบิดามารดาบุตรธิดาเอาไปเลี้ยงดูทาสกรรมกร เอาไปเลี้ยงดูมิตรสหายญาติพี่น้อง สุดท้ายจึงจะมาที่พระสงฆ์องค์เณรหรือสมณพราหมณ์เราค่อยเอาเงินไปซื้อข้าวของมาถวายให้แก่พระสงฆ์องค์เณรนั้น เราก็จะปลอดภัย และพระพุทธเจ้าก็จะปลอดจากคำครหาติฉินนินทา ในเรื่องนี้ว่าพระองค์ก็ ไม่ได้ตรัสทำนองว่าเข้าข้างตนเองหรือเห็นแก่ตัวนะ ตามที่ได้กล่าวสัมโมทนีกถามาน่าจะประมาณยี่สิบนาที <laughs> น้องแม็ก ไปถึง สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาทีละหรือเวลาอีกสิบห้านาทีก็จะฉันเพลก็จะรีบจะทาสปีให้เสียให้พรในตอนนี้เลยนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโช ติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวตวันตรายโย สุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจัง วุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะลัง ขอให้ คุณวรพันธ์โยมจิราพรแม็กภัสราจิรเจริญยิ่งมีความสุขความเจริญสงบร่มเย็นรุ่งเงาพุทธศาสนาปราศจากทุกโศกโรคภัย ถึงพร้อมด้วยจตุรพรหมชนะสี่ประการกล่าวคือยุวนสุขปาราปฏิภาณธนสารคุณสารธรรมสารสมบัติ สมรสปรารถนาในสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมทุกประการด้วยเทอญ